สวัสดีครับ เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในครั้งนี้นะครับ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนแบบที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆอีกต่อไปแล้วแหละครับ
ใช่ค่ะ
แต่มันกำลังจะกลายเป็นเกมการทูตระดับโลกที่ เอ่อ ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็เชือดเฉือนกันน่าดูเลยทีเดียว
ค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากแหล่งข่าวที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ นั่นคือนิเคอาเซีย สื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น
อืม ที่พาดหัวข่าวเลยว่า ไทยกำลังเตรียมจะใช้กลไกทางกฎหมายระหว่างประเทศ จัดการกับกัมพูชา คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเครื่องมือที่ว่านี้คืออะไรทำไมถึงต้องไปถึงเวทีโลกเลยครับ
คือประเด็นมันน่าสนใจมากตรงนี้แหละค่ะ การที่ไทยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่การตอบโต้กันไปมาแบบเดิมๆแล้ว
ครับ
แต่มันคือการยกระดับสนามรบเลย จากสนามรบตามชายแดนไปสู่อาจจะเรียกว่าสนามรบในห้องพิจารณาคดีของโลกเลยก็ได้
โอ้โห
เรากำลังลากประเด็นความขัดแย้งของสองประเทศ เข้าไปอยู่ในกรอบของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ที่มีรัฐสมาชิกลงนามรับรองเอ่อกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ
ใช่ค่ะ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า เรื่องเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดนของเราสองคนอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่คนทั้งโลกต้องหันมามอง เพราะมันอาจจะเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากลค่ะ
โอ้โห พอพูดแบบนี้แล้วสเกลของเรื่องมันใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เอาละครับ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ค่ะ
เครื่องมือสำคัญที่ไทยกำลังจะใช้ที่นิเคอาเซียพูดถึง ก็คืออนุสัญญาออตตาวา โดยเฉพาะการใช้มาตรา แปด
มาตรา แปด
ใช่ครับ ผมอยากรู้เลยว่าไอ้เจ้ามาตรา แปดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงมีคนบอกว่ามันรุนแรงเหมือนกับการลากไส้อีกฝ่ายออกมาแฉกลางเวทีโลกได้ขนาดนั้นเลยครับ
คำว่าลากไส้นี่อืมค่อนข้างเห็นภาพเลยนะคะเพราะว่ากลไกของมาตรา
ครับ
แปด เนี่ย มันไม่ใช่แค่การยื่นหนังสือประท้วง หรือการออกแถลงการแสดงความกังวลแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือการร้องขอให้จัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ระดับนานาชาติหรือที่เรียกว่า Fact Finding Mission ขึ้นมาอย่างเป็นทางการเลย
เดี๋ยวๆนะครับ คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ฟังดูเป็นทางการมาก เหมือนเรื่องในระบบราชการเลย มันจะทำงานในสนามจริงยังไงครับ มันต่างจากการส่งคนไปเดินดูพื้นที่แล้วกลับมารายงานยังไง
โอ้โห ต่างกันฟ้ากับเหวเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เพราะคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยไม่ได้มาจากไทยหรือกัมพูชา แต่จะประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญที่เป็นกลางจากนานาชาติ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ ด้านภูมิศาสตร์ หรือเอ่อด้านนิติวิทยาศาสตร์
มาจากทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ แล้วกระบวนการของพวกเขาก็ไม่ใช่แค่การเดินดู แต่คือการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาจับผิดแบบเต็มรูปแบบ ชนิดที่ว่าถ้าคิดจะโกหกนี่คือฝันร้ายเลยล่ะค่ะ
เทคโนโลยีขั้นสูง หมายถึงอะไรครับ โดรนนะครับ หรือว่ามีอะไรที่ล้ำกว่านั้นอีก
ล้ำกว่านั้นเยอะมากค่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับฝ่ายที่พยายามจะปกปิดความจริงก็คือ ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงย้อนหลัง
ภาพถ่ายดาวเทียมมุ
ใช่ค่ะ เขาสามารถดึงภาพเก่ามาเปรียบเทียบกับภาพปัจจุบันได้แบบวันต่อวันเดือนต่อเดือนเลยนะ
โอ้โห
เพื่อดูว่าเฮ้ยเมื่อ สาม เดือนก่อนตรงนี้ยังเป็นป่าเรียบๆอยู่เลยทำไมวันนี้ถึงมีร่องรอยการขุดดินใหม่ หรือมีวัตถุต้องสงสัยโผล่ขึ้นมา คือทุกอย่างมันถูกบันทึกไว้หมดแล้วในอวกาศ พยานหลักฐานมันอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
เหลือเชื่อเลยอะเพราะว่าต่อให้แอบไปฝังอะไรไว้ตอนกลางคืน
ใช่ อืม
พอตอนเช้ามากลบให้เนียนเหมือนเดิม ดาวเทียมก็ยังจับได้อยู่ดีเลยครับ
มีโอกาสสูงมากค่ะ แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ
ยังมีอีก
ค่ะ ถ้าเกิดมีการเก็บกู้วัตถุระเบิดมาได้ เขายังสามารถใช้เทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยได้อีก
อย่างเช่นอะไรครับ
เช่น การตรวจหาคาร์บอน เพื่อประเมินอายุของระเบิด คือพิสูจน์ได้เลยว่าเป็นระเบิดเก่าสมัยสงครามที่ตกค้างอยู่ หรือเป็นระเบิดลูกใหม่เอี่ยม ที่เพิ่งถูกนำมาวางเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน
ชัดเจนเลย
ค่ะ
พูดง่ายก็คือมันคือการเอาวิทยาศาสตร์มาสู้กัน
ใช่
ซึ่งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พวกนี้มันดิ้นไม่หลุดปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ หลักฐานที่ดิ้นไม่หลุด ฟังแล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมอีกฝ่ายถึงต้องร้อนร้อนหนาวหนาวๆแต่มีอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคือ ใครเป็นคนเอาเรื่องนี้มาวางบนโต๊ะให้โลกเห็น
อืม
ทำไมต้องเป็นสื่อญี่ปุ่นอย่างนิเคเอเชียด้วยล่ะครับ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ความบังเอิญที่นักข่าวเขาไปได้เรื่องนี้มาพอดี
ไม่มีทางเป็นเรื่องบังเอิญเลยค่ะ
เลยครับ
การที่ข่าวนี้ออกมาจากนิเคเอเชียเนี่ย ถือเป็นชั้นเชิงทางการทูตที่เฉียบคม แล้วก็คำนวณมาอย่างดีแล้ว เราต้องเชื่อมโยงภาพใหญ่ให้เห็นก่อนว่า ญี่ปุ่นคือใครในสมการนี้
ครับ
ญี่ปุ่นคือผู้บริจาครายใหญ่อันดับหนึ่งของโลก ในการสนับสนุนภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดในประเทศกัมพูชาค่ะ
อันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ทั้งเงินทุนมหาศาล ทั้งเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ป้องกันต่างๆ หรือแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญที่ส่งไปช่วย ส่วนใหญ่มาจากเงินภาษีของคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
พอสื่อหลักของญี่ปุ่นเองเป็นคนตีข่าวว่า ประเทศที่คุณกำลังทุ่มเงินมหาศาลไปช่วยเก็บกู้ระเบิดอยู่เนี่ย ไม่เพียงแต่จะไม่จัดการปัญหาเดิมให้หมดไป แต่กลับมีข้อกล่าวหาว่าอาจจะกำลังสร้างปัญหาใหม่ด้วยการวางระเบิดเพิ่ม โอ้โห
ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนกับการบอกผู้เสียภาษีชาวญี่ปุ่นตรงๆเลยว่า เงินของพวกคุณกำลังจะสูญเปล่านะ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย หนึ่งคือมันเปรียบเสมือนการตบหน้ารัฐบาลโตเกียวอย่างแรง ว่าคุณกำลังถูกหลอกใช้หรือเปล่า
ครับ
สองคือมันเป็นการส่งสารไปถึงประชาชนชาวญี่ปุ่นโดยตรง ว่าเงินภาษีของพวกคุณที่ส่งไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกำลังถูกเอาไปละลายแม่น้ำหรือเปล่า แถมปัญหายังอาจจะเลวร้ายลงกว่าเดิมอีก
อือหื
สิ่งนี้มันสร้างแรงกดดันมหาศาลกลับไปที่รัฐบาลญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะนำไปสู่การทบทวนนโยบาย หรือเลวร้ายที่สุดคือการระงับความช่วยเหลือในอนาคตเลยค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็ไม่ต่างอะไรจากการถอดสายน้ำเกลือออกจากผู้ป่วยเลยสิครับ เพราะโครงการเก็บกู้ระเบิดนี้น่าจะเป็นเส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชาเลย
ใช่เลยค่ะ กัมพูชาจะลำบากอย่างยิ่ง นี่คือการใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงกดดันระหว่างประเทศที่แยบยลมาก โดยที่ฝ่ายไทยไม่ต้องออกมาตะโกนโวยวายอะไรเลย
แค่ปล่อยให้ความจริงมันทำงานของมันไป
ถูกต้องค่ะ แค่ปล่อยให้ความจริงทำงานผ่านสื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศของผู้บริจาครายใหญ่ที่สุด เป็นการเดินเกมที่เหนือชั้นมากค่ะ
เป็นการเดินเกมที่สุขุมแต่เจ็บลึกจริง ๆ นะครับ มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยว่า การทูตสมัยใหม่เนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะมาก
ค่ะ
ทีนี้ลองมองภาพต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่ากระบวนการตรวจสอบตามมาตรา แปด มันเดินหน้าไปจริง ๆ แล้วผลสรุปจากคณะกรรมการนานาชาติออกมาฟันธงว่ากัมพูชาผิดจริง อะไรจะเกิดขึ้นตามมาบ้างครับ ผมเดาว่ามันคงไม่ใช่แค่การถูกกล่าวประณามในที่ประชุมแล้วก็จบๆกันไปแน่
อืม มันคือหายนะในหลายมิติเลยค่ะ
ๆ หายนะ
เราลองไล่ดูกันทีละด้านเลยนะ อย่างแรกสุดที่โดนทันทีคือด้านภาพลักษณ์
ครับ
กัมพูชาจะถูกตราหน้าว่าเป็นรัฐนอกคอก หรือ Rogue State ในสายตาประชาคมโลกทันที
รัฐนอกคอก
ค่ะ คำนี้ทำแรงมากนะคะ มันหมายถึงรัฐที่ไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาของโลก และการกระทำแบบนี้จะถูกมองว่าไม่ต่างอะไรจากการก่ออาชญากรรมสงครามหรือ war crime ซึ่งเป็นตราบาปที่ลบไม่ออกในประวัติศาสตร์เลย
พอพูดถึงผลกระทบ ผมนึกถึงเรื่องเศรษฐกิจก่อนเพื่อนเลย แบรนด์ใหญ่ ๆ ที่ผลิตของในกัมพูชา อย่างพวกเสื้อผ้ารองเท้ากีฬา เขาจะอ่อนไหวกับเรื่องภาพลักษณ์อาชญากรสงครามขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือว่าสุดท้ายแล้วเรื่องต้นทุนการผลิตที่ถูกก็ยังสำคัญกว่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และคำตอบก็คืออ่อนไหวมาก
เหรอครับ
ค่ะ ในโลกยุคใหม่ที่ผู้บริโภคใส่ใจเรื่องจริยธรรมของแบรนด์หรือ ethical sourcing มากขึ้น ลองนึกภาพแบรนด์ระดับโลกอย่าง Nike หรือ Adidas ที่ต้องตอบคำถามผู้ถือหุ้นและลูกค้าว่าทำไมคุณถึงยังจ้างประเทศที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรสงครามผลิตสินค้าให้คุณอยู่
ภาพลักษณ์แบรนด์เสียหายหนักเลย
ใช่ค่ะ ชื่อเสียงที่สร้างมานานหลายสิบปี อาจจะพังทลายได้ในชั่วข้ามคืนเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือสิ่งที่เรียกว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจโดยสมัครใจ
โดยที่ไม่ต้องมีกฎหมายเลย
ไม่ต้องมีกฎหมายใด ๆ ออกมาเลยด้วยซ้ำค่ะ
หมายความว่าบริษัทต่างๆ จะชิงย้ายฐานการผลิตหนีไปก่อน เพื่อรักษาชื่อเสียงของตัวเองเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ นักลงทุนต่างชาติที่กำลังจะตัดสินใจไปสร้างโรงงาน ก็จะเบรกหัวทิ่มทันที ไม่มีใครอยากเอาเงินหลายร้อยล้านไปเสี่ยงในประเทศที่ไม่มีเสถียรภาพ และมีภาพลักษณ์ที่เลวร้ายขนาดนั้น
แล้วผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อมาก็คือ
คือโรงงานปิดตัว เงินทุนไหลออกนอกประเทศอย่างรวดเร็ว คนจะตกงานเป็นจำนวนมหาศาล และอาจนำไปสู่การล่มสลายทางเศรษฐกิจได้เลยนะคะ มันรุนแรงขนาดนั้นจริง ๆ
ฟังดูน่ากลัวมากครับ แล้วในเวทีการทูตล่ะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเอง เพื่อนบ้านจะมองเรื่องนี้ยังไง
ในอาเซียน กัมพูชาก็จะถูกโดดเดี่ยวกลายเป็นแกะดำอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
แกะดำ
จริงอยู่ที่อาเซียนมีหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน แต่กรณีนี้มันข้ามเส้นนั้นไปแล้ว เพราะมันไม่ใช่กิจการภายใน แต่เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศที่อาเซียนเองก็ให้ความสำคัญ
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้น คือการกระทำนี้มันดึงองค์กรระหว่างประเทศจากภายนอกเข้ามาวุ่นวายในภูมิภาค ซึ่งเป็นสิ่งที่สมาชิกอาเซียนส่วนใหญ่ไม่ชอบอย่างยิ่ง
อืม
ประเทศที่ให้ความสำคัญกับเสถียรภาพและกฎกติกาอย่างสิงคโปร์ มาเลเซียหรืออินโดนีเซีย คงไม่อยากเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยแน่ ๆ ค่ะ เขาจะค่อยๆ ตีตัวออกห่าง ปล่อยให้เผชิญชะตากรรมไปเอง
และที่สำคัญปัญหานี้มันไม่ได้มาแค่เรื่องเดียวนะครับ เหมือนกับว่ากัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันจากหลายด้านพร้อมๆกันอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
มันเหมือนการเทน้ำมันราดลงบนกองไฟเลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือการซ้ำเติมปัญหาเดิมที่มีอยู่แล้ว จากข้อมูลที่เรามีจะเห็นว่ากัมพูชากำลังถูกจับตาในหลายประเด็นร้อน
ครับ
ทั้งเรื่องการปฏิบัติต่อเชลยศึก ซึ่งเกี่ยวข้องกับอนุสัญญาเจนีวา เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ที่กลายเป็นปัญหาระดับภูมิภาคไปแล้ว
ครับ
การถูกตัดสินว่าผิดในเรื่องทุ่นระเบิดตามอนุสัญญาออตตาวาอีกเรื่อง จึงอาจเปรียบได้ว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้สถานการณ์ทั้งหมดเลวร้ายลงไปอีกจนยากจะควบคุมได้เลยค่ะ
โอเคครับ เราเห็นภาพฝั่งกัมพูชาที่ค่อนข้างจะวิกฤตแล้ว ทีนี้เราพลิกกลับมามองที่ฝั่งไทยบ้าง การเดินเกมแบบนี้ การยืนหยัดที่จะใช้กฎหมายระหว่างประเทศเข้าสู้ มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของไทยในสายตาโลกอย่างไงบ้างครับทำให้เราดูเป็นพระเอก หรืออาจจะดูเป็นคนที่ไม่ยอมเพื่อนบ้านหรือเปล่าครับ
อืม การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้บทบาทของไทยโดดเด่นขึ้นมาในฐานะพระเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้ค่ะ
พระเอกเลย
อย่างแรกเลยนะคะ มันเป็นการแสดงให้ประชาคมโลกเห็นถึงความเป็นอารยประเทศที่เลือกใช้กฎหมาย และการทูตนำหน้าการใช้กำลังทหาร ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับการยอมรับและชื่นชมในโลกสมัยใหม่
ครับ
สอง คือมันคือการวางตำแหน่งตัวเองในฐานะฝ่ายที่ใช้ความจริง สู้กับคำโกหก โดยมีวิทยาศาสตร์เป็นเครื่องพิสูจน์ ซึ่งสิ่งนี้สร้างความน่าเชื่อถือและความชอบธรรมให้กับจุดยืนของไทยอย่างมหาศาลเลย
แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันจะมีความเสี่ยงที่เราจะถูกมองว่าเป็นพวกหัวรุนแรงทางการทูตไหมครับ แบบว่าใช้กฎหมายระหว่างประเทศที่รุนแรงขนาดนี้กับประเทศเพื่อนบ้านที่เล็กกว่า
นั่นเป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แต่ในกรณีนี้การกระทำของไทยสามารถอธิบายได้ว่าไม่ใช่การรังแก แต่เป็นการปกป้องบรรทัดฐานสากล หรือ international norms
อ๋อ
ค่ะ ไทยไม่ได้สู้เพื่อปกป้องแค่เขตแดนของตัวเอง แต่กำลังสู้เพื่อรักษากฎเกณฑ์ที่คนทั้งโลกตกลงกันไว้ ว่าเราจะไม่ใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอีกต่อไป
คือสู้เพื่อหลักการที่ใหญ่กว่า
ถูกต้องค่ะ การทำแบบนี้มันจึงช่วยเสริมสร้างบทบาทของไทยในฐานะผู้นำภูมิภาค ที่ยึดมั่นในกติกาสากล และแสดงให้โลกเห็นว่า ไทยไม่ใช่ประเทศที่จะยอมให้ใครมาละเมิดอธิปไตยได้ง่าย ๆ แต่เราจะตอบโต้ด้วยวิธีการที่ซีวิไลซ์และเป็นที่ยอมรับของนานาชาติค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับประเทศบนเวทีโลกไปในตัวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาอย่างเข้มข้น ผมว่าเราพอจะสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้จากการพูดคุยกันในครั้งนี้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือเราได้เห็นถึงพลังของกฎหมายระหว่างประเทศ ที่มันไม่ใช่แค่กระดาษเปล่าๆเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวาที่มีกลไกการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้นจนน่าทึ่ง มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังจริง
และข้อที่สอง
ๆ ข้อที่สองที่ชัดเจนมากคือ ศิลปะการทูตผ่านสื่อค่ะ
ครับ
การที่ข่าวนี้หลุดไปที่นิเคเอเชียมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเดินเกมที่คำนวณมาอย่างดี เพื่อสร้างแรงกดดันไปยังจุดที่อ่อนไหวที่สุดของอีกฝ่าย
ซึ่งก็คือผู้ให้การสนับสนุนรายใหญ่อย่างญี่ปุ่นนั่นเอง และข้อที่ สาม คือผลกระทบที่มันรุนแรงและรอบด้านจริงๆ
มากค่ะ
ถ้าหากถูกตัดสินว่าผิด มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียหน้า แต่เป็นวิกฤตที่อาจสั่นคลอนได้ทั้งเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ
และข้อสุดท้ายก็คือ ภาพลักษณ์ของประเทศไทย ที่การยึดมั่นในหลักการครั้งนี้ทำให้เรากลายเป็นผู้เล่นที่น่าจับตาและได้รับการยอมรับมากขึ้นในเวทีโลก
ค่ะ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็ทำให้เกิดคำถามใหญ่ข้อหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
จุดไหนคือเส้นแบ่งที่ประชาคมโลกควรจะเปลี่ยนจากการไม่แทรกแซงมาเป็นการร่วมรับผิดชอบ เพื่อรักษากฎเกณฑ์การอยู่ร่วมกันในสังคมโลก
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
นี่เป็นคำถามที่ซับซ้อนและไม่มีคำตอบง่ายๆนะคะ แต่เหตุการณ์นี้ก็ได้ชวนให้เราต้องกลับมาทบทวนเรื่องนี้กันอย่างจริงจังอีกครั้งค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิป แล้วพบกับพวกเราใหม่ในหัวข้อข่าวถัดไปกับช่องนาทีรู้ข่าวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ